ยินดีต้อนรับกลับสู่ซีรีส์ของเราเกี่ยวกับสาธารณรัฐของ Plato ในตอนที่แล้วเราได้สำรวจโครงสร้างของเมืองในอุดมคติของ Plato และวิธีที่เมืองนี้แสดงถึงความยุติธรรมทั้งในสังคมและจิตวิญญาณ วันนี้เราจะมาเจาะลึกในส่วนที่โด่งดังที่สุดส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐอุปมานิธิเรื่องถาม อุตมานทะเรื่องถามกบฏในเล่มที่7ของสาธารณรัฐซึ่งซอคราติส บรรยายถึงกลุ่มนักโทษที่ถูกโซ่ล่าม อยู่ในถ้ำมืดมาตลอดชีวิต โดยหันหน้าเข้าหาผนังเปล่าๆตั้งหลังพวกเขามีไฟกำลังลุกไหม้ และระหว่างไฟกับนักโทษผู้คนเดินไปตามทางโดยถือสิ่งของที่ทอดเงาบนผนัง นักโทษคงเห็นเงาเหล่านี้และคิดว่าเป็นความจริงเพียงอย่างเดียว เนื่องจากพวกเขาไม่เคยเห็นสิ่งอื่น ใดมาก่อน ซอคราติสอธิบายว่าพวกมันก็เหมือนกับเรา เขาใช้เรื่องนี้เป็นอุปมาอุปไมยสำหรับสภาพของมนุษย์ เรามักจะติดอยู่ในความไม่รู้ เข้าใจผิดว่าเงาเป็นเพียงความจริง เพราะเรารับรู้โลกผ่านประสาทสัมผัสที่จำกัดของเราเท่านั้น นิทานอุปมาอุปไมยมีจุดเปลี่ยนที่น่าตื่นตาตื่นใจ เมื่อนักโทษคนหนึ่งได้รับการปล่อยตัว ตอนแรกเขามีอาการมึนงง และตาพร่า เพราะแสง แต่เมื่อดวงตาของเขาค่อยๆปรับตัว เขาก็เริ่มมองเห็นสิ่งต่างๆได้ชัดเจนขึ้น เขาเห็นวัตถุที่ทอดเงาเป็นอันดับแรก จากนั้นจึงเห็นไฟ และในที่สุดเขาก็ถูกนำตัวออกจากถ้ำไป เมื่อออกไปข้างนอกแล้ว เขาก็พบการความรู้แจ้งที่แท้จริง เห็นโลกตามที่เป็นจริง เขาเห็นดวงอาทิตย์ซึ่ง ส่องสว่างทุกสิ่ง และทำให้เขาเข้าใจธรรมชาติของความเป็นจริง ในนิทานอุปมาอุปไมยดวงอาทิตย์เป็น สัญลักษณ์ของรูปแบบของความดี ซึ่งเป็นรูปแบบสูงสุดของความรู้ ซอคราติสกล่าวว่า แนวคิดของความดีคือความรู้สูงสุด และสิ่งอื่นทั้งหมดจะมีประโยชน์และเป็นประโยชน์ก็ต่อเมื่อมีความรู้แจ้งเท่านั้น แต่เรื่องราวไม่ได้จบลงด้วยความรู้แจ้ง นักโทษที่ได้รับอิสรภาพกลับมายังถ้ำเพื่อแบ่งปันความรู้ใหม่ที่ได้รับ แต่เมื่อเขาพยายามอธิบายสิ่งที่เขาเห็น นักโทษคนอื่นไม่เชื่อเขา พวกเขาเยาะเย้ยเขาและปฏิเสธที่จะยอมรับว่าเงาบนพลังไม่ใช่โลกแห่งความเป็นจริง ซอคราติสชี้ให้เห็นว่าหากใครพยายามปลดปล่อยพวกเขาและนำพวกเขาขึ้นไป พวกเขาจะประหารชีวิตเขาหากทำได้ ปฏิกิริยานี้แสดงให้เห็นว่าผู้คนมักต่อต้านการปลดปล่อยจากความเขลาสำหรับ Plato การเดินทางออกจากถ้ำเป็นเส้นทางของนักปรัชญาสู่ความเข้าใจที่แท้จริง แต่ยังเน้นย้ำถึงหน้าที่ของนักปรัชญาในการช่วยให้ผู้อื่นบรรลุการตรัสรู้ แม้ว่าสังคมอาจปฏิเสธหรือข่มเหงพวกเขาก็ตาม อุปมานิทัศน์เรื่องถ้ำไม่ได้เกี่ยวกับบุคคลเท่านั้น แต่ยังเป็นคำวิจารณ์เกี่ยวกับการศึกษาอีกด้วย Plato เชื่อว่าการศึกษาควร นำพาผู้คนจากความมืดมิด และความเขลาไปสู่แสงสว่างแห่งความรู้ จากความคิดเห็นสู่ความเข้าใจที่แท้จริง กระบวนการนี้ต้องอาศัยการหันจิตวิญญาณกลับมา ดังที่ซอคราติสกล่าวไว้ว่าการศึกษาไม่ใช่การดื่มภาชนะ แต่คือการหันจิตวิญญาณเข้าหาแสงสว่าง สำหรับ Plato การศึกษาที่แท้จริงเกี่ยวข้องกับการชี้และจิตใจให้มุ่งไปที่รูปแบบ โดยเฉพาะรูปแบบแห่งความดี นี่คือการเดินทางตลอดชีวิตที่ต้องใช้ความพยายามและความทุ่มเทเพื่อก้าวข้ามสิ่งที่เราคิดว่าเรารู้และแสวงหาความเข้าใจที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้น แล้วทำไมอุปมานิทัศน์เรื่องถ้ำจึงมีความสำคัญ ในสาธารณรัฐอุปมานิทัศน์ทำหน้าที่เป็นตัวอย่างที่ทรงพลังของบทบาทของราชาแห่งปรัชญา เช่นเดียวกับนักโทษที่ได้รับอิสรภาพที่กลับมาช่วยเหลือผู้อื่น นักปรัชญาที่เข้าใจรูปแบบนั้นเหมาะสมที่สุดในการเป็นผู้นำสังคม โดยชี้นำผู้อื่นออกจากความไม่รู้ Plato ท้าทายให้เราพิจารณาว่าเราพอใจกับฐานของเราเองหรือไม่ ความเข้าใจที่ชัดเจนของเราเกี่ยวกับโลก เราเต็มใจที่จะตั้งคำถามกับสมาติตามของเราและแสวงหาความจริงหรือไม่ แม้ว่าจะหมายถึงความละทิ้งความสะดวกสบายของความเชื่อที่คุ้นเคยก็ตาม นิทานอุปมานิทัศน์เรื่องถ้ำกระตุ้นให้เราพยายามแสวงหาความรู้ที่แท้จริง ตั้งคำถามกับสิ่งที่เราเห็น และแสวงหาสิ่งที่อยู่เหนือสิ่งอื่นใด นิทานอุปมา นิทัศน์นี้เตือนใจเราว่าการรู้แจ้งไม่ใช่การเดินทางที่ง่ายนัก ต้องดิ้นรน ต่อต้านและกล้าหาญที่จะเผชิญหน้ากับความจริงที่ยากลำบาก แต่เป็นการเดินทางที่คุ้มค่า เพราะมีเพียงการเดินทางนี้เท่านั้นที่เราจะเข้าใจและรู้แจ้งได้ ในวิดีโอหน้าเราจะเจาะลึกทฤษฎีของ Plato เกี่ยวกับรูปแบบของสิ่งต่างๆ โดยสำรวจว่าอุดมคติอันสมบูรณ์แบบและไม่เปลี่ยนแปลงเหล่านี้หล่อหลอม ทุกสิ่งที่เราเห็นและสัมผัสได้อย่างไร เราจะตรวจสอบความหมายของ Plato เมื่อกล่าวถึงรูปแบบของความดี และเกี่ยวข้องกับจุดมุ่งหมายสูงสุดของชีวิตอย่างไร